ครับต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับ จับข้อมือบังคับให้นั่ง การจับเราจะจับคล้ายๆกับจับข้อมือคว่ำนี่แหละคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราจะรั้งไว้ไม่ให้เขาไม่ให้เขาคว่ำหน้า โดยใช้มือข้างเดียวกันคือขวาต่อขวา จับเหมือนกันทุกอย่างนะจับกึ๊บขึ้นมานี่เกี้ยวจับที่เกี้ยวก็นี่กดมานี่ปึ๊บ ถ้าเรากดต่อไปแบบสักครู่นี้เขาก็จะนอนคว่ำไปเลยคราวนี้เราไม่ต้องการให้เขานอนคว่ำเห็นไหมจับเข้ามาหักเข้ามานี้ เราไม่ต้องการให้เขานอนคว่ำเขากำลังจะคว่ำดูนะครับเขากำลังจะคว่ำไปเรากดคืนนะครับเราดูที่มือกดคืนปุ๊บใช่ไหม มือนี้หลังคืนแบบนี้หลังคืนกดลงไปอย่างนี้ใช่ไหมนี่กดไปทางนี้ คือหลังคืนไม่ให้เขาคว่ำถ้าไปอย่างนี้เขาคว่ำหลังคืนท่านี้มันจะเป็นตัวแทรกเป็นตัวแทรกใช่ไหมครับเหมือนตัวแทรกเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยตัวนี้บิดไปทางขวาแต่ตัวนี้จะดึงมาทางซ้ายเกี่ยวนี่ แล้วก็กดลงพื้นนิดหน่อยเขาจะนั่งท่านี้ในท่าคุกเข่าท่านี้เขาเรียกว่าบังคับให้นั่ง อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ จับเหมือนนอนคว่ำจับจับเหมือนให้เขานอนคว่ำแต่ให้เขานั่งจับลึบหนึ่ง สองบิด พอสามกดลงไปปั๊บเนี่ย แล้วก็ล้างไว้แบบนี้ให้เขานั่งบังคับให้เขานั่งแบบนี้นะครับเห็นไหมจะเป็นตัวแทรกแบบนี้ดึงมันก็เจ็บในส่วนแขนข้อต่อกระดูกหมดเลย นะครับอีกข้างหนึ่ง ถ้าต้องการจับให้เขานั่งบังคับให้นั่งด้วยมือทางด้านซ้ายแขนด้านซ้ายเนี่ยผมก็ใช้มือซ้ายเหมือนกันจับ จับปึ๊บเหมือนกันบิดเหมือนกันทุกอย่างแล้วก็ล้างไว้อย่างนี้กดอย่างนี้เห็นไหมกดไปทางนี้เห็นไหมเนี่ยอยู่ทางนี้กดทางนี้อยู่หน้าอกก็ได้ทางนี้ เขาจะลงในท่านั่งเป็นตัวแทรกเป็นตัวแทรกนะครับจับเกี้ยวให้ถูกนะครับดึงนี้นะดึงไว้นี่เกี่ยวล้างไว้อย่างนี้นะประมาณนี้นะ มาเลยเราสามารถที่เกี้ยวมาติดก็ติดที่หน้าอกเราก็ได้ดึงปึ๊บทางนี้ ดึงกดไปทางนี้เลยมันท่านี้เลยนะครับถ้าเราจะทำตัวนั่งด้วยเราก็นั่งเข้าไปเหมือนกัน อยู่ท่านี้เหมือนกันลักษณะท่านี้เหมือนกัน น่าจะทำได้นะครับ โอเคครับ